Give it to me like.
ปังแมนครับผม เดี๋ยวพาลูกค้ามาดูกันครับว่าสเต็ป 9,900 ได้อะไรบ้างนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับคันนี้เป็น Isuzu Spark ตอนเดียวนะครับผมเครื่อง 3.0 นะครับผมดาวเพียง 9,900 เท่านั้นมาพร้อมกับของแถมจัดเต็มพร้อมวิ่งงานเลยครับผมเริ่มกันที่ไฟหน้าก่อนเลยนะครับปังแมนจัดไฟหน้า LED ให้เลยนะครับผมพร้อมไฟ Daylight เลยนะครับผมด้านล่างนะครับเป็นไฟตัดหมอกนะครับปังแมนจัดให้กับลูกค้าเลยนะครับผมด้านหน้าแต่งให้อย่างสวยเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูล้อกันบ้างนะครับผมล้อจะเป็นล้อ 18 นะครับพร้อมรัดยางครับลูกค้าสามารถนะครับเลือกลายล้อลายยางได้เลยนะครับผม request ปังแมนได้เลยนะครับว่าอยากได้ลายล้อและยางแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวมากันที่ตู้บ้างครับปังแมนจัดตู้ให้กับลูกค้าเลยนะครับเพื่อให้ใช้วิ่งขนส่งนะครับส่งงานได้เลยนะครับผมอันนี้ครับจะเป็นตู้ทึบ 2.1 เมตรนะครับแล้วก็เป็นหัวแหลมทรงซิ่งด้วยนะครับผมจะช่วยในเรื่องของการลู่ลมมากยิ่งขึ้นนะครับจะช่วยให้ประหยัดน้ำมันนะครับผมเดี๋ยวภายในตู้นะครับจะ ปูด้วยไม้อัดด้วยนะครับเพื่อกันนะครับสิ่งของกระเด็นนะครับไม่ให้โดนตู้อลูมิเนียมนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ด้านท้ายนะครับตรงนี้เลยปังแมนจัดไฟท้าย LED ให้เลยนะครับผมให้กับลูกค้าเลยใช่ครับแล้วก็ด้านบนครับจะมีไฟท้ายไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนด้วยนะครับจะช่วยความปลอดภัยเวลาลูกค้าวิ่งกลางคืนได้มากยิ่งขึ้นนะครับผม ด้านหลังด้านในนะครับในตู้นะครับจะมีไม้อัดนะครับจะปูไม้อัดเพื่อกันสิ่งของนะครับโดนตู้อลูมิเนียมด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะครับตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับจะมีกล้องมองหลังให้กับลูกค้าด้วยนะครับด้านล่าง เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างครับว่ามีอะไรบ้างสเต็ป 9,900 นะครับ ด้านในนะครับปังแมนมีจอ touch screen ให้ด้วยนะครับผมพร้อมกล้องถอยเลยนะครับผมแล้วก็ด้านบนครับจะมีกล้องบันทึกด้านหน้าด้วยนะครับผมที่จัดให้กับลูกค้าเลยนะครับ จัดแบบ full set เลย ครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจสเต็ป 9,900 นี้นะครับโปรตู้ทึบนะครับผมสามารถสอบถามปังแมนได้ครับคันนี้นะครับลูกค้าเอาไปวิ่งงานนะครับวิ่งได้ทั่วประเทศเลยออกง่ายนะครับออกได้ทุกอาชีพเลยนะครับไม่ว่าจะทำรับเหมาหรือว่าค้าขายนะครับปรึกษาเรื่องเอกสารปังแมนได้เลยนะครับจัดง่ายนะครับจัดได้ทุกอาชีพเลยยินดีให้รับคำปรึกษาเรื่องเอกสารเลยครับผมลูกค้านะครับอยากได้สเต็ปไหนอยากได้ดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ สามารถปรึกษาปังแมนได้เลยครับผมท้ายที่สุดนี้นะครับปังแมนฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อไม่ให้พลาดแคมเปญนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ปังแมนได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและคลิปหน้านะครับจะเป็นรถอะไรเป็นแคมเปญอะไรรอติดตามชมกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ปังแมนต้องขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ